สวัสดีครับ เช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียน 5 นาที Channel นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ จะมาแนะนำนะครับแนะนำวิธีการดูเหรียญนะครับ เหรียญดวงดีนะครับหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ ปี จัดสร้างเมื่อปี 2567 นะครับปีนี้นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับวันนี้ผมก็จะ มาแนะนำนะครับหลักการพิจารณาหลักการดู เหรียญ รุ่นดวงดีรุ่นนี้นะครับว่าควร ดูอย่างไรบ้างนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญเนี่ย สิ่งแรกในการพิจารณาเหรียญรุ่นนี้นะครับ ให้เราจดจำให้แม่นในส่วนของ บริเวณใบหน้าของหลวงปู่นะครับ ความคมชัด เหรียญรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่แกะบล็อกที่ค่อนข้างที่จะ คมชัดมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายผม เม็ดตาใบหน้านะครับ มิตินะครับมิติการแกะบล็อกที่แม่พิมพ์ที่แบบ สวยงามมากๆนะครับจดจำให้แม่นนะครับบริเวณใบหน้าตานะครับ ลักษณะของเหรียญด้านหน้านะครับคมชัดสวยงามมากๆนะครับ และจุดที่จะง่ายจุดหนึ่งด้านหน้านะครับ ให้เราดูสังเกตดูลักษณะของกระแสเหล็กที่วิ่งที่บริเวณพื้นเหรียญนะครับ คล้ายๆกับรัศมีนะครับ วิ่ง สาดเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ สาดเต็มพื้นเหรียญคือจะมีเป็นลักษณะของธรรมชาติ ของ เส้นรัศมีนะครับเส้นกระแสนะครับที่สาดตามพื้นเหรียญนะครับจะมีความเป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งเหรียญก๊อปก็มีครับ แต่เส้น จะไม่ธรรมชาติก็คือเป็นเส้นที่แบบ เจตนาขีดขีดนะครับขีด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 นะครับจะไม่มีความเป็นธรรมชาติในการกระแส เขาเรียกว่ากระแสรัศมีเหล็กนะครับ สองฝั่งนะครับทั้ง คือโดยส่วนใหญ่เป็นเกือบทุกรุ่นนะครับ สำหรับ หลักการพิจารณาด้านหน้า ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับหลักการพิจารณา ของเหรียญดวงดีนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ สิ่งแรกนะครับ ที่เราต้องดูคือหนึ่ง ความคมชัดนะครับ อาจจะเป็นทุกรุ่นนะครับความคมชัดของ เหรียญ ตัวหนังสือความคมชัด เกล็ดพญานาคนะครับเหรียญแท้จะมี การแกะที่ค่อนรุ่นนี้จะมีการแกะค่อนข้างสวยงามมากๆแล้วก็เหรียญแท้นะ จุดที่หนึ่งนะครับที่ต้องดูครับ ดูบริเวณตรงบริเวณหูเหรียญนะครับ จะจำให้แม่นนะครับ บริเวณหูเหรียญเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะของ หูเหรียญที่ พื้นเหรียญนะครับ เป็นจะเรียบนะครับเรียบ ไม่มีเส้นไม่มีเส้นขนแมวไม่มีอะไรนะครับ จะเป็นเรียบๆลักษณะเรียบๆนะครับ จดจำลักษณะเรียบๆนี้ให้ดีๆครับ เพราะว่าเหรียญแท้เหรียญเก๊มีครับ แต่ลักษณะของ จะไม่เรียบตรงบริเวณนี้จะไม่เรียบจะเป็นลักษณะของ เป็นรอยหยาบๆนะครับ เป็นรอยหยาบๆแต่ว่าเหรียญแท้จะเรียบตึงนะครับ จุดนี้เนี่ยจุดหนึ่งนะครับ ให้เราดูบริเวณ ตรงคำว่า ด้านขวามือด้านบนนะครับเพราะว่าตรงคำว่า หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะครับ สังเกตบริเวณพื้นเหรียญนะครับผมซูมนะครับ บริเวณพื้นเหรียญเนี่ยจะมีลักษณะของเป็นเส้น คล้ายๆเสี้ยนนะครับวิ่งตามแนวขวางนะครับ แนวขวางลงมาเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ ดูธรรมชาติของเส้น จดจำธรรมชาติของเส้นแนวขวางนี้ให้แม่นนะครับ ลักษณะของเส้นเนี่ยนะครับจดจำให้แม่นครับ เพราะว่าของก๊อปมีแต่ว่าของก๊อปนะ ลักษณะของเส้นเนี่ย จะเป็นแบบไม่สวยงามไม่เรียงสวยงามนะครับ เป็นลักษณะของ การขีดแบบหยาบๆนะครับ แบบขีดแบบ ขีดอย่างนี้ ลักษณะของเจตนาการขีดแบบทำเองนะครับ จะไม่ติดแบบธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของเหรียญจะต้องติดประมาณนี้นะครับ คือลักษณะการพิจารณานะครับ ส่วน อีกเนื้อที่จะมีเห็นชัดที่สุดคือเนื้อทองแดงชุบ ทอง 24K นะครับ แต่ว่าส่วนเนื้อ อื่นๆก็ ลักษณะการเส้นแนวขวางเนี่ยก็จะ มีน้อยลงไปนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีเหมือนกันทุกเนื้อก็คือบริเวณตรง เหรียญนะครับ เหรียญจะฉากจะเรียบๆนะครับเรียบๆอันนี้คือเป็นจุดที่ จุดพิจารณานะครับพิจารณาจุดหนึ่งเลยนะครับ ผมได้เอามาให้ดู ว่า ลักษณะของเนื้อทองแดงชุบทอง 24K เนี่ย ก็เยบนะครับเนื้อตะปูสังขวาก็เรียบเหมือนกันครับ บริเวณของเหรียญนะครับจุดที่หนึ่งนะครับจดจำให้แม่นครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะ มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์สำหรับผู้รับชมแล้วก็นำไปใช้ในการ พิจารณาเช่าหาเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญดวงดีนะครับ รุ่นนี้ก็ งานก๊อปมีเยอะนะครับในสนามนะครับแต่ว่า ก็ จะก๊อปยังไงก็ของแท้ก็มีความสวยงามแล้วก็ ชัดนะครับคมชัดนะครับจดจำให้แม่น วิธี การดูให้ดีนะครับก็จะได้เช่าหาได้ถูกต้องนะครับ สำหรับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็รบกวนกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ